วันนี้ที่ศูนย์เด็กเล็กบ้านกุงชัยนะครับ กะ มาหา
คุณตามาแล้วสวัสดีหรือยัง
เอา เอา เอาเลี้ยงเลี้ยง เค เอฟ ซี ไก่เด็กหน่อย
คุณตาสวัสดีค่ะ
นี่บ่
เมื่อนี้วันเกิดค่ะมาเลี้ยงมาเลี้ยงไก่ เค เอฟ ซี เล็กหน่อยค่ะ เด็กหน่อยเด็กหน่อยศูนย์เด็ก ศูนย์เด็กค่ะ
เอา
ใครได้บอก
เอาฟังลูกฟังค่ะ เอาเอาจับมือกันเป็นวงกลมลูกลุกขึ้นลุกขึ้น
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น
เอากระเป๋าวางไว้ก่อนก็ได้วางกระเป๋าไว้
รถกระ
วางกระเป๋าไว้ก่อน
จับมือ
ไม่ไม่ค่ะทำทำทำ
จับมือกัน
อ๋อไม่เอาหนูไม่ยืนอยู่
อ่าจับมือเป็นวงกลมก่อนวางกระเป๋าไว้ก่อนครับ อ่าจับมือเป็นวงกลม
ให้ยายจับด้วยให้ยายจับด้วยยายจับด้วยค่ะ
อ๋อมาจับเหรอ
เออเราก็จับด้วยกันเลยจับกับมือน้องอะไรน่ะ
อ่าจับมือกันลูก
จับมือ
อ่าน้องหลิวจับมือยัง
ยายจับจับนะคะจับมือกันหรือยัง
จับมือกันลูกเราสามัคคีกันนะคะเราสามัคคีกันเราจับมือกันเออลืมเปิดไฟ
นั่น มันก็มืดตื้อๆอยู่
ไม่เห็นเลย
ยายดีผู้ชายหลานเจ้าโรงเรียนไงตัว
โอ้ยทำไมน่ารักจัง
ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดีมาแจก เค เอฟ ซี ลูกเห็นไหม
ว้าย
ได้คุยกับยายอ่อน
เอาปล่อยมือลูกเอาปล่อยมือนะลูกปล่อยมือนั่งลง
นั่งลงมาเนี่ย
พี่ชา
อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บให้ค่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
เอาไว้ตรงนั้นก็ได้ลูกก็ต้องเอามาวางไว้ข้างหลัง
แจกให้หายได้ไหมคะ
ไว้
กล้องดูกล้องดูกล้องดูกล้องเรายกมือขึ้นเลยค่ะ สองนิ้วสองนิ้ว
ใช่เนี่ย
วันนี้วันนี้ยายออนมาแจกอะไรยายออนมาแจกอะไร เค เอฟ ซี
โอ้ยเจ้าสวย
ถ่ายให้หนูหน่อยค่ะถ่ายให้หนูหน่อยค่ะ
หนูพุกมั้งหนูพุก
หนูหนูแพง
เข้าแถวอ่ะ
ถ่ายหนูผู้หมูแพง
อ๋อ
ร้องเพลง
เดี๋ยวนี้วันหลัง
เออของก็ของก็อยู่กลางเอาของไปกลาง
อ๋อ ให้ให้ให้ยาย
ให้เด็ก เออ
อ๋อให้ลูก
อาจีนหันหน้ามาด้วยลูก
เอาดิมาว่างพิมพ์บ่
ป้าตัวกันป้าป้า
ว่างสอง
เอามาว่างกลางเป๊ะเดี๋ยว
ว่างนี่นะ
ว่างนี่ละ
แค่เค้กมาว่าง เอามาว่างมาว่างเหมือนกันได้แค่มาบอก
โอ้แค่เป็นพิธี
เขาแถวนะ
เป็นพิธีซื่อ
แม่มาเบิดละมาเบิดละ
มาโลดมามาโลด
เออแต่ไม่ได้หลายตัวเนาะบ่พอได้หน่อยมาเห็นนะ
เงินแล้วบ่ได้หน่อยก็แค่ว่า
บ่มีบ่พ่อมีแต่เกิน
เอาพ่อแจกเงินเอ้ย
แย่บ้านยังก็บ่พอผู้ว่าเงินแจกดีไม่เด้
ร้องเพลงดังๆด้วยนะ เข้าไปอีก
ให้ยายนั่งคัดสมาธิ
ตอบลงไป
ยายสิลุกขึ้นได้อยู่บ่ล่ะนั่งล่ะ
อ่า ทุกคนร้องนะลูกนะ
ร้องเพลงด้วยนะคะร้องเพลง
ร้องร้อง Happy Birthday ให้ยายด้วยนะคะ
วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีคุณยายอ่อนคุณยายอ่อน
ร้องเสียงดังๆด้วยนะคะ ด้วย
เออมาแจก เค เอฟ ซี ให้พวกเรา
นั่งบ่ได้
อ่าหนึ่งสองสามอ่า ขอบคุณค่ะได้ลูกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เที่ยวขอบคุณค่ะขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีวันนี้หนูได้กิน
รู้จักไหมใครอ่ะมิเกล
เค เอฟ ซีแล้วค่ะ
ใครน่ะ หรือยัง
เออ
แจกรอบ
วันเกิดใครวันเกิดใครใครตอบได้วันนี้วันเกิดใครคะใครตอบได้
บาดยายอ่อนแจกมาละยายอ่อนแจกไอ้เจ้าลงธุรกิจมาได้บาดนี้
ตอบดังๆค่ะวันเกิดใครตอบได้
วันเกิดใครคะ
วันเกิดหมอออน
อ่าเดินเดินมารับอ่านั่งนั่ง
ตอบดัง
บ่ให้เจ้าน่ะลูกขึ้นเอาไปแจกเขาถึงสิแตก
บ่
เออ
ไม่เขายืนเขานั่งบ่
ข้าสันเส้นเดี๋ยวเส้นคุณยายทุกคนมาแจกซอยเลยค่ะ
เรื่องแบบว่าเรื่องเขาแถวหมดเรื่อง ๆเข้าแถวยืนดีกว่า ยืนยืนยืน ยืนเข้าแถวดีกว่า
อ๋อยืนเข้าแถวนะ
จ้าจ้าสวยนะอ่ะเด็กๆทุกคนลุกขึ้นค่ะเข้าแถว
เข้าแถวรับตรงนั้นเลย
ลุกเข้าแถวนะคะ
เข้าแถวค่ะ
นั่งนั่ง
เข้าแถว
ของมาให้
เข้าแถว
มามาคุณยายมาช่วยกัน
โอ้ยแจก
ร้านไปสีให้ก่อน
หลังลูกก็หลังอยู่ข้างหลังเด้อ
เดี๋ยวร้านไปสีหน้าเด็กกิน แจกแจกช่วยกันค่ะเอาไปก่อน
เอาไปยืนแจกข้างหน้า
รับรับของแล้วก็เดินวนไปทางโน้นนะคะ อ่าเนาะ
เออเออเออ
ขอบคุณก่อนค่ะ
เนี่ยปะเนี่ย
เลย
เฮ้ยรับมาได้รับมาได้แจกค่ะ
แจกผู้เดียวละ
พักก่อนพักก่อนครับขอบคุณครับ
อ่าน้องโมจิ ค่ะ
เรียบร้อยก็แน่เขาแถว
เอาเอาเลยค่ะ
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเขาก็นั่งหมองเก้าบอก
ไอ้มายืนนั่งนี่บ่เนี่ย
นั่งก็ได้ไปนั่งทางโน้นนะคะ
เอาแจกแจกก่อน น้องแจกเลย
มามาเลยค่ะ
นี้ทางนี้
แกะแกะถุงดูนะคะแกะถุงดูว่ามีอะไร
ไปลูกไปนั่งที่เดิม
เอาไปนั่งที่ไหนแจกไป
อะไรอ่ะเอาของเลย
ขอบคุณ
ลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะข ด้วยพูดด้วย
มาลูกไปนอนนี่เนาะ ไปไปแจกน้อง อ่ามามาค่ะมาค่ะเดินเข้ามาค่ะ
เดินเดินไปลูกเดิน
มา ค่ะมา
เดินเข้าไปค่ะเดิน
ค่ะ เอาใครยังไม่ได้ อ่า
เดินเข้ามา
เอาเรา
มา น้องมา
มา
เอากระเป๋ามากิน
ค่ะ